คึกคักกันทั่วกรุงครับสำหรับเทศกาลวันเด็กที่หลายหน่วยงานจัดกิจกรรมเอาใจคุณน้องๆหนูๆนะครับเริ่มกันที่เจ้าประจำทรูปลูกปัญญาวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่ True Vision จองพื้นที่ทำเนียบรัฐบาลให้น้องๆมาร่วมสนุกโดยมีพี่ๆนักล่าฝันนะครับไปมอบความบันเทิงและก็อดไม่ได้ที่จะย้อนกลับไปนึกถึงวัยเด็กด้วยครับ
พี่กี่คะ
จำไม่ได้
ลืมลืมไปแล้ว
จำไม่ได้เลย
สมัยเด็กๆผมก็เล่นเฮลิคอปเตอร์ครับขับฮอก็วันเด็กก็อยู่กับคุณพ่อคุณแม่ให้คุณพ่อคุณแม่แบบเด็กๆเนาะเราก็อยากให้เขาพาไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยครับแต่คุณพ่อคุณแม่จะพาไปเที่ยวต่างจังหวัดมากกว่า ก็เนื่องในวันเด็กนะครับก็อยากให้น้องๆทุกคนนะครับเอ่อเชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่นะครับแล้วก็เป็นเด็กดีแล้วก็ เรียนหนังสือเก่งเล่นกีฬานะครับจะได้ไม่เกี่ยวกับยาเสพติดนะครับ
แล้วที่สำคัญก็คือเป็นลูกที่ดีของพ่อแม่นะครับเป็นศิษย์ที่ดีของคุณครูนะครับแล้วก็รักตัวเองให้เยอะนะครับ แล้วก็ ขอให้มีความสุขครับ
ฟากทางช่อง สาม ที่ตึกมาลีนนท์นะคะ ก็มีพี่ๆนักแสดงอย่างแมทภีรนีย์ เฟิร์สเอกพงศ์บีมสรัญยูและอีกมากมายค่ะ มาย้อนวัยกลับไปเป็นเด็ก และรู้สึกว่าจะตื่นเต้นกว่าน้องๆซะอีกนะ
ปกติไม่เคยทำงานอะไรเกี่ยวกับเด็กเลย วันนี้ปีนี้ต้องขอบคุณพี่สมรักณรงค์วิชัยนะฮะที่บอกว่าให้ผมกระชากวัยพูดเลยก็เขินนะฮะเจ้าชาย <laughs> สภาพอย่างที่เห็นนะฮะ
รู้สึกขะเขินนิดหน่อยเพราะว่า คือตั้งแต่เด็กมันก็มันก็ไม่ค่อยได้ตื่นเต้นกับวันเด็กอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบไม่ค่อยได้เข้าร่วมงานวันเด็กเท่าไหร่แล้วก็ปีนี้เป็นปีแรกที่ได้มาช่องในงานวันเด็กก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆ
ปิดท้ายกันที่ภาพบรรยากาศวันเด็กที่พารากอนนะครับงานนี้คุณแม่นาตาชาก็พาน้องไททันไปร่วมงานวันเด็กเป็นครั้งแรกเลยแหละครับ
ซนมากเลยอะค่ะ กำลังแบบปีนขึ้นเปียโน ปีนขึ้นโต๊ะ
ปกติน้องขี้อายหรือเปล่าเห็นไหมก็เอ๊ะ
ไม่ขี้อายค่ะ แต่ว่า อันนี้อาจจะงงเกิดมาไม่เคยเห็นคนเยอะขนาดนี้มาก่อนในชีวิต
ก่อนหน้านี้พี่ตุ้ยเคยบอกว่าอยากจะเหมือนอีฟอยากจะปั๊มลูกคนที่สอง
อันนี้ก็แล้วแต่ละค่ะ
แล้วแต่พี่ตุ้ยอะไรประมาณนี้
<laughs> แล้วแต่ข้างบน <laughs>
อืมคุณแม่นาตาชาบอกนะคะว่ายังเหนื่อยอยู่ แต่ถ้าหายเหนื่อยเมื่อไหร่ก็อาจจะตามใจคุณพ่อตุ้ยมีลูกอีกสักคนนะคะ